สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปสร้างเซิร์ฟกันนะคะ ซึ่งการสร้างเซิร์ฟให้ทุกคนกดไป Roblox ค่ะ กดไปเลย แล้วก็หา map ที่มันฟรีเนาะ สร้างเซิร์ฟที่มันฟรีอะถ้าเกิดว่ามันเป็นเซิร์ฟฟรีมันก็จะเขียนว่าฟรีนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบฟรีมันก็จะต้อง copy ชื่อมาก่อน ทุกคนต้อง copy ชื่อมาก่อน มันก็ต้องอาจจะใส่ชื่อ แต่ถ้าเป็นเสียตังค์มันจะไม่ไม่ใส่ชื่อนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะสร้าง map ฟรีนะ ถ้าทุกคนอยากสร้าง map ฟรี ให้ทุกคนกดไปที่รูปดินสอเลยค่ะ กดไปเลยนะ แล้วก็เอ่อกดกดตรงนี้เลยเลื่อนนะเลื่อนนะเพื่อจะคัดลอกนะ โอเคโอเคนะ เราไม่แน่ใจมันต้องคัดลอกให้ได้อะทุกคน มันจะต้องคัดลอกอะดิพี่บิดเลย โอ้ยยากนะเนี่ย ไม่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  แล้วก็กด copy เลยค่ะ โอเคทุกคน แต่ถ้า map ฟรีมันจะขึ้นราคาไว้ที่ศูนย์ Robux นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดู map Speed Doors กันนะ การสร้างเซิร์ฟให้ทุกคนน่ะ กดตรงนี้เลย กดตรงนี้ เข้าไปหรือเปล่าเพื่อนต้องมาดูก่อนนะ กดเซิร์ฟเวอร์เลยอะเซิร์ฟเวอร์เลย เราจะได้เซิร์ฟของตัวเอง เฮ้ยทุกคน ซึ่งวิธีการสร้างเซิร์ฟทุกคนลองดูจากตรงนี้เลยนะคะ นี่มันจะเขียน Robux ไว้ด้วยนะ ซึ่งแบบนี้ถ้าจะสร้างเซิร์ฟต้องใช้หนึ่งร้อย Robux ค่ะทุกคน แต่นี่คือพี่ไม่มี Robux เลย ไม่มี Robux เลยค่ะเราไม่มี Robux เลย ไม่มี Robux เลยคือว่า Speed Doors ถ้าจะสร้างเซิร์ฟใช้ต้องหนึ่งร้อย Robux คือไปหา map ที่มันอะฟรีเอาดูนะคะทุกคน โอ้ยค้างไปแล้วอ่ะ โอเคค่ะ โอ้ยค้างอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนคือเราเจอ map หนึ่งแล้ว คือมันเขียนว่าฟรี แสดงว่าคนนี้เป็นคนสร้างไปแล้ว แต่ถ้าจะเฮ้ยทุกคนมันศูนย์ Robux เราสามารถสร้างได้นะทุกคน แล้วเราไปเราเราขอแนะนำ map นี้เลย Rainbow Friends Rainbow Friends อะฟรีนะทุกคน คือเราเห็นนะมันเขียนว่าฟรีทุกคน มันเขียนว่าฟรีเลยอะ คือเดี๋ยวเราจะต้องไป copy ชื่อเรามาแป๊บนะคะ เราจะ copy ยังไงอะ copy ยังไงอะ copy ยังไงอะ คือทุกคน เดี๋ยวเราจะ copy นะ โอเคจำชื่อตัวเองไว้ดีๆนะทุกคนตึ๊ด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 กดเข้าไปรัวอย่างนี้เลยตึ๊ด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  แล้วก็ให้ทุกคนกดไปที่ copy นะ กดไปที่ copy เลยค่ะ กดปุ๊บเราก็จะได้มาปั๊บเราก็สามารถสร้าง map ได้เลย ซึ่ง map Rainbow Friends คือมันฟรีอะทุกคน คือตอนแรกไม่รู้นะว่ามันจะฟรีแต่มันฟรีจริงๆอะหรือว่าทุกคนจะกดรูปสองคนตรงนี้ก็ได้ กดเข้าไป กดตรงเซิร์ฟ สร้างเซิร์ฟอะมันจะเป็นเป็นบวกเซิร์ฟเออ เอออะไรประมาณเนี้ย แต่คืออันนี้ให้ทุกคนใส่ชื่อของตัวเองนะ หรือว่าจะ แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วก็รอแป๊บ แล้วก็ แล้วก็กดตรงนี้เลย อันนี้เราได้เซิร์ฟของตัวเองแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็ออกแล้วเข้าใหม่นะ ครับ ออกแล้วเข้าใหม่ แล้วก็มากดที่เดิมตรงเซิร์ฟวีเนี่ย กดเข้าไป กดเข้าไป เดิม นี่ทุกคนเราก็จะมีเซิร์ฟเป็นของตัวเองนะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย